เป็นเชื้อโควิด แบบใหม่ท่านบอกว่า เชื้อนี้พอเป็นแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยแสดงอาการ คือเป็นไว แล้วก็ ตายไวท่านบอก พอผ่านยุค ที่ คนเป็นโควิดครั้งนี้ สักระยะหนึ่งท่านบอกว่าจนคน หายป่วยจากโควิด เลยจากนี้ไปก็จะ หลวงปู่ ฤาษีสามตนท่านก็จะมา แดน ดินแดน ที่ภูเขาควาย เพราะหลวงปู่ ที่เป็นฤาษีสามตนท่านมีฤทธิ์มากท่านมีอายุมาก ท่านชอบอากาศบริสุทธิ์ท่านชอบความบริสุทธิ์สะอาด แต่ท่านก็จะมาหลังจากที่ เมื่อ คนได้เห็นภัย จากมรณะภัยภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ คือพอคนเห็นภัย คนก็จะแสวงหาที่พึ่ง ที่พึ่งที่แท้จริงก็คือการประพฤติปฏิบัติ การทำบุญการ ปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อให้ตัวเองพ้นทุกข์นี่ก็คือที่พึ่งที่แท้จริงท่านก็จะ มาสอนธรรมตอนนั้น ท่านจะมาก่อนองค์แรก องค์ที่เป็นพี่ใหญ่ องค์ที่เป็นพี่ใหญ่เนี่ย ท่านจะมีลักษณะพิเศษก็คือลิ้นของท่าน จะเป็น วงดำ คือองค์ใหญ่ท่านจะมีอายุพันกว่าปี ตนแรก ที่ท่านจะมา และอีก3 ปี องค์ที่สองก็จะมา องค์ที่สองนี่ก็จะ แขนของท่านเนื่องจากเป็นคนสมัยเก่าแล้วก็เป็นลักษณะของท่าน แขนจะสั้นยาวไม่เท่ากัน คือแขนซ้ายจะสั้นกว่าแขนขวา แขนขวาเนี่ยท่านจะยาวกว่า คือ จะเป็นลักษณะพิเศษของท่านองค์ที่สอง องค์ที่สามนี่ก็จะ ลักษณะพิเศษก็จะเป็น มีปราณแดง มีปราณมีไฟสีแดงอยู่ที่ฝ่าเท้า องค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่สาม คือ3 ปีมาครั้งหนึ่ง3 ปีมาองค์หนึ่ง ก็จะ น่าจะครบ10 ปีพอดีมันก็จะมา ครบทั้ง3 องค์แต่องค์แรกท่านจะมาก่อน มาสอนธรรม พอท่านมาถึงบ้านเมือง จะมีแต่ความสุขสงบ คือมีความสุขดินฟ้าอากาศตกต้องตามฤดูกาล เหมือนกับคนแสวงหาที่พึ่งแล้วก็ได้ที่พึ่ง พอได้ที่พึ่งแล้วก็ จะตั้งใจ ทำความดีตั้งใจปฏิบัติธรรม ความสุขในมวลมนุษย์ก็จะบังเกิดขึ้น ภายใน10 ปีที่ท่านพูดให้ฟัง ท่านบอกว่าขณะที่คุยถึงหลวงปู่ฤาษีเนี่ยท่านก็ฟังอยู่ท่านบอกท่านอยู่ที่เทือกเขาหิมาลัย ท่านอยู่เทือกเขาหิมาลัยท่านก็ยังฟังนั่งฟัง ที่คุยกันอยู่ท่านบอกท่านมีทิพโสตก็คือมีหูทิพย์ มีรู้มีญาณท่านมีหูทิพย์ท่านฟังอยู่ด้วยใครที่พูดถึงท่านท่านก็ฟังอยู่ ฉะนั้นก็ เลยได้นำเรื่อง ที่ไปกราบหลวงปู่มาเล่าให้ท่านทั้งหลาย ได้อนุโมทนา ก็ จะได้ นำข้อคิดหรือว่า คำสอนของหลวงปู่ มาบอกกับพวกเราทั้งหลายว่า ให้รักษาสุขภาพ คือโรคโควิดปัจจุบันเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นไข้ธรรมดา แต่ว่า มันรุนแรง คือถ้าเรามีภูมิต้านทานไม่เพียงพอ ก็เสียชีวิตเลย มันไวมาก เขาเรียกว่าเป็นฮิสโตรกนะ ก็ให้บุญคุ้มครองรักษาท่านทั้งหลายนะ ตั้งใจทำบุญ ตั้งใจช่วยกันสร้างเจดีย์ ให้สำเร็จ สมคำของหลวงปู่ที่ ท่านบอกมา